เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
หยุด ไปดูในร้านสาธุเผื่อจะช่วยอะไรได้ทัน
ครับพี่
อุ้ยเสียนะอย่าทำรุนแรงอย่างนั้นสิมันบานหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเอาใหม่ทำใหม่
ทำไมอีกแล้วแล้วโอ้โหสำรวมทำมาทั้งหมด8 รอบแล้วนะแต่ลมจะใส่อยู่แล้ว
<laughs> พี่เทวันครับผมว่ามันห้ามไม่ทันแล้วครับ
ผิดศีลข้อ3ต้องรับกรรมที่ทำไว้ช่วยอะไรไม่ได้แล้วไป
อุ้ยเสียอย่าใจร้อนสิอย่าเกรงสิเสียปล่อยไปตามธรรมชาติ
อุ้ยตายเท่าที่ฟังดูเป็นไปได้ว่ากำลังสอนรำไทยอยู่
อีสำรวม ไอเฮีย
อย่าเข้าไป โอ้ยอย่าเข้าไปหวาดเสียว
เฮ้ย
โอ้โหตายแล้ว
ซอทำอะไรอ่ะ
จ๋าสิ หรือเล่นชู้กับผัวว่า หรือซิ่งแง่แง่
เล่นชู้อะไรกันเล่นชู้ตรงไหนซอดูให้ดีซะก่อนเนี่ย ฉันกำลังสอนเสียกล้าวผม
กล้าว
บอกความจริงไปเถอะสำรวม
ก็เสียเขาจะไปสอบเอาใบประกาศนียบัตรวิชาชีพอะ
แล้วทำไมลือไม่บอกว่าตั้งแต่ทีแรก
ก็เสียเขาให้ฉันสัญญาว่าจะไม่ให้บอกใครเขาอายที่เขาเป็นถึงเจ้าของร้านแต่ทำผมไม่เป็นเลย
อ๋ออย่างนี้เอง
เสียอย่าเพิ่งตายนะครับเสีย
ไป เฮียเป็นไรนะซูชิอุตส่าห์กลับมาหาเฮียโถเฮีย อย่าเพิ่งตายนะตายไม่ได้นะเป็นคนซูชิเฮียต้องอดทานเฮีย
พี่เทวันครับทำไมพี่ถึงไม่ดลใจสำรวมให้พูดตั้งแต่ต้นไปเลยล่ะครับ
ฉันอยากให้นายได้รับบทเรียนไงว่าอย่าด่วนตัดสินคน
ตกลงที่พี่สำรวมหายไปทั้งคืนก็เพราะไปสอนเสียกวงทำผมนี่เอง
จ้า ถ้าเสียกวงอ่ะ ทำไม่ค่อยจะได้เรื่องเลยชอบทำผิดทำถูก ทำแล้วต้องแก้ใหม่ทุกครั้งอ่ะ
ถามผม
ฉันมันนิสัยไม่ดีชอบสั้นๆอยู่เรื่อยๆโอ้นั่นแหละนั่นแหละ
สั้น
จบเรื่องกันสักทีนะหวังว่าต่อไปเนี้ยซอซูชิจะเลิกหาเรื่องพี่สำรวมอีก
นี่ถามจริงเหอะ มีสมองไว้กั้นหูหรือไง ยายเนี่ยเขาเยิมใครที่ไหนให้เปิด
ทำยังไงเสียกลัวมันหล่อตายละเนื่องจากมันหน้าหล่ออย่างเคนธีรเดชนะจะไม่ว่าเลยสักคำ
ซอซูชิเขาหมดทุกอย่าง ทางเมืองจีนเขาก็ไม่ยอมรับตอนนี้ก็เหลือแต่เสียกวงอยู่คนเดียวก็ต้องห่วงเอาไว้เป็นธรรมดา
มันต้องอย่างนี้สินี่นายหัดฟังพลอยสายไว้บ้างนะเขาเข้าใจความเป็นมนุษย์มากกว่าแกเยอะเว้ย
ก็ผมเป็นเทวดานี่ครับไม่ใช่มนุษย์
ลมจะพัดมาจากทิศใด ก็ตาม สายลมเป็นดังสายป่าน เชื่อมใจเราไว้ไม่ขาด ให้เราผูกพันแม้ต้องห่างไกล เฮียร้องเพลงไหมร้องไหมร้องไหม เอ้าทำไมไม่อยากร้องอ่ะนี่นะเฮียอ้วนอ่ะอุตส่าห์ไปซื้อเครื่องเสียงดีๆมาให้เฮียคาราโอเกะแล้วนะดีกว่าร้านเฮียตันตั้งหลายเท่า
ปวดคองี้ร้องไหวที่ไหนเรา
เอ้าเฮียปวดคอเหรอเฮียปวดคอนี่อ้ว ตุ๋นนะ เอ็นกวางนะตุ๋นโสมนะเฮียนะ เนี่ยหอเจี๊ยะนะเฮียนะ อร่อยไหมเฮีย
ช่วยให้กระดูกคอดีขึ้น
ไม่ใช่เฮียมันชื่อเรื่องนั้นที่ไหนกันนี่เสียโป้นะเฮียกินแล้วจะได้ฟิตปึงปังไงเฮียเราจะได้มีลูกเร็วๆไง
มีลูก
ใช่ อ้าวเฮียตอนนี้นะอายุมากแล้วนะเฮียเหล่านางบ่อลักเหลวนะเฮียถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมีลูกไม่ทันเขานะเฮียนะ
สภาพแบบนี้ยังคิดจะมีลูกอีกเหรอ ไอ้เงินไอ้ทองมาพากูไปเข้าห้องส้วมเดี๋ยวนี้เลยมึง
เฮียจะไปเรียกมันทำไม ฉันน่ะไล่มันออกไปนานแล้วไอเด็กสองคนเนี้ย เลี้ยงไว้เปลืองข้าวสุกต่อไปนี้นะอ้วจะดูแลเฮียเอง
โอ้ยเงินไอ้ทองอยู่กับเฮียมาตั้งแต่ออดตั้งแต่ออด ไปไล่มันออกทำไมล่ะแล้วคราวนี้ ใครจะไปตบกระโหลกมันละเหงาเบอร์
เอาหน้าเฮียโถเอ้ยมีอ้วอยู่ทั้งคนตะกี้เฮียบอกว่าเฮียไอ้ครึ่งกงซีลงใช่ป่ะเฮียคือกงซีลงนะมาเดี๋ยวอ้วพาเฮียไปอะไรเงี้ยช้าๆนะเฮียนะครัวเกียนะครัวเกียนะเฮีย
เฮียพาเรือไปดูดอกกระเจียวบานด้านหลังห้องส้วมด้วย
ไอ้ยา ร้านมันก็เล็กนิดเดียวรับลื้อไว้ทั้งหมดไม่ได้หรอก เอางี้ว่าตัดใจเลยนะ รับลื้อไว้คนเดียวแล้วกัน อาพาล่า
ขอบคุณค่ะโก
ช่วงเวลาที่เงินทองหายากแบบนี้เนี่ยนะการไล่คนออกเนี่ยเป็นการไร้มนุษยธรรม
พ่อแม่ก็แก่เฒ่าต่อไปก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินเลยอะ
นี่ซอซูชิเขาคิดจะอยู่กับเสียกวงแค่สองคนบนโลกนี้หรือไง
ก็ขนาดลูกค้าผู้หญิงเข้ามาซอยังไล่เตลิดไปหมดเลยอะค่ะ
เหรอจริงหรือเปล่าสงสัยซูชินี่นะท่าทางจะบ้าไปแล้วนะเพราะถูกบังคับแต่งงานในกวงไง
เฮ้ยเดี๋ยวดิแต่ว่าซอซูชิก็ไม่ได้ไล่สำรวมออกนี่ใช่ไหม
ที่ไม่ไล่พี่สำรวมออกเนี่ยนะก็เพราะว่าพี่สำรวมต้องอยู่สอนทำผมให้เสียกวงอะสิ
โอ้ยพอสอนที่จนเป็นแล้วนะเดี๋ยวก็ถีบหัวซอง
แต่ผมว่าผมเข้าใจซอซูชิ เวลาที่เรารักใครมากๆเราอาจจะอยากอยู่ตามลำพังกับคนที่เรารักก็ได้ไง
เขาไม่เรียกความรักเขาเรียกเห็นแก่ตัว
เสียยีข้างล่างให้มันทุยๆพองๆหน่อยสิข้างล่างเนี่ย พองๆนิดนึง
เนี่ยว่าบ้าแบนๆน่ะสวยละดีแล้ว
ฉันว่า บรรยากาศมันเหงาๆไปหน่อยนะเรามาร้องคาราโอเกะให้มันคึกคืนสนุกสนานดีกว่าไหม ขี้เลนั่งอยู่เฉยๆขี้เลนั่งอยู่เฉยๆนิ่งเอาไว้เลยอย่าเพิ่งออกลายไว้รอเต้นรอบต่อไป
เน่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 พอได้แล้ว ร้องอย่างนี้แขกเขาก็หนีหมดสินี่มันต้องอย่างเงี้ยอย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไงอย่าถามว่าฉันจะคิดยังไง
คือผมว่าจริงๆแล้วซอซูชิก็ทำเกินไปหน่อยนะครับเพราะสำรวมเขาร้องของเขาอยู่ก่อนแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่ซอเสียงดีนะ
อ้าวพี่ พี่เข้าข้างใครกันแน่ครับ
เปล่าก็แค่ชมเสียงเฉยๆ
ทำไมฉันยิ่งชัด สิ่งที่ฉันนั้นคิด เน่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  อยู่ห่างหัวฉันหน่อย
อะไรอ่ะก็สำรวมยังไม่ได้ทำอะไรเสียกวงเลยอ่ะหึงไม่ได้อ่ะ
เนี่ยสำรวม หัวเขาหน้าตารูปหล่อมากอย่าอยู่ใกล้ชิดนัก
นี่เฮีย ฉันเนี่ย ก็เคยเรียนทำผมมานะ อ้วสอนเฮียได้นะอ้วสอนเฮียดีกว่าดีไหมดีไหมเน่เน่เน่ ไปกวาดหลังบ้านเลยป่ะ
เดี๋ยว
ไปกวาดหลังบ้านเลย
เน่อโตเถอสำรวมเอเป็นช่างฝีมือทำผมไม่ใช่แม่บ้านมาทำความสะอาด
ก็มันไม่มีคนมันก็ต้องช่วยกันหรือจะให้ว่ากวาดว่าจะได้กลับเมืองจีน
ฉันกวาดเองก็ได้เสียเอาโซฉันกวาดเอง
นี่เฮีย มานี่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 โอ้มีเรื่องจะบอกเฮีย มีเรื่องจะบอกเฮีย นี่
มีเรื่องจะบอก
นี่ จอ
ข่าวดีหรือเปล่า
เบิกตังค์ให้วัวล้านหนึ่งสิ
ได้เลยเดี๋ยวนี้ทุย ไอ้ตัวเถเรือเจ้าเงิน1 ล้านไปทำอะไรของเรือวะ
เอ้าก็เอาไปซื้อครีมไงเฮียว่าจะเปิดแผนกนวดหน้าลูกค้าจะได้เข้ามาเยอะๆไงเฮีย
โอ้โห ลูกค้าจะเยอะจะน้อยไม่เกี่ยวกับครีมสักหน่อยหนึ่ง
เออไม่เกี่ยวได้ไง ขอตังค์แค่นี้ไม่ให้ใช่ปะ อยู่ไปก็ไม่มีความสุขไปดีกว่า
ก็ได้ ถ้ารู้อยากจะลงทุน เดี๋ยวเฮียจะออกตังค์ให้ก็ได้
ค่อยยังชั่วหน่อย
ยายซอแสบนี่คิดจะทำอะไรอีกล่ะฮะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ